สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม เป็นหมัดเด็ดทางสูงครับ เป็นความชอบส่วนโตนะครับผม มีรายการบั้งไฟวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับ ฐานจุดบ้านพลไวครั้งที่ 2 อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับผม หมัดเด็ดบั้งแรกลุงหลอดให้ ส.แทรกเตอร์ครับ บั้งที่ 2 สามเทพครับ บั้งที่ 3 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 4 โกแก่ บั้งที่ 5 เทพพนม บั้งที่ 6 ลูกเจ้าพ่อภูดินนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม อันนี้ลุงหลอดบ่ได้ฮู้จักค่ายบั้งไฟโดยเฉพาะนะครับ ลุงหลอดก็อยู่บ้านลุงหลอดนี่แหละครับ ลุงหลอดชอบส่วนโตแค่นั้นเองครับ มาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับผม เพราะว่ามี FC ขอมานะครับ ลุงหลอดว่าสิบ่ลง เพิ่นก็ขู่นะครับ บอกว่าคันบ่ลงหมัดเด็ดสิบ่ติดตามนะครับ โอ้ ขู่ลุงหลอด ลุงหลอดก็เลยต้องออกหมัดเด็ดซะหน่อยนะครับผม <laughs> ข้อมูลนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของลุงหลอดนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่นะครับผม คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนนะจ๊ะ สมาชิกนะครับผม เชียร์สนุก ตื่นเต้น เร้าใจ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ